ตรงนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ เป็นแบบ pure sine wave ครับ เป็นกระแสไฟนิ่ง ใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ครับ เป็นสวิตช์เดิมครับ สำหรับ ช่อง ยู เอส บี เอาไว้ใช้สำหรับชาร์จอะไรต่างๆเนี่ย ผม เลือกใช้แบบมีฝาปิดแบบนี้ครับ มันดูศิลปะดี ครับ พร้อมกับใช้สวิตช์ หนึ่งตัวตัดต่อการทำงาน ตรงนี้เป็น ช่องเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบที่ ปลั๊กแบบที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ สำหรับการชาร์จ ผมจะใช้ Control Charger แบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม เพื่อเป็นตัวควบคุมการจ่ายกระแสครับ โดยจะทำปลั๊ก ไว้แบบนี้ครับ เป็นเต้ารับสำหรับ กระแสไฟโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ หรือ ที่ชาร์จไฟบ้าน หรือชาร์จจากรถยนต์โดยทำปลั๊กมา ต่อกับตัวนี้ครับ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ครับ ซึ่งกำลังไฟเยอะแยะที่จะใช้สำหรับ ตั้งแคมป์กางเต็นท์ เปิดพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆในเวลาสองคืนเอาอยู่ครับ สาเหตุที่ผมทำพวกปลั๊กต่างๆ มาไว้ภายในกล่องทั้งหมด เพราะว่า ตัวกล่องมีคุณสมบัติกันน้ำได้และ การใช้งานโดยทั่วไปอาจจะโดน ละอองฝนหรือ ไอน้ำที่ กระเด็นมาโดน จะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ปลอดภัยขึ้นครับ ค่าใช้จ่ายในการ ซื้ออุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมด ไม่ถึงหมื่นครับ ประมาณ แปดพัน กว่าบาท รวมทั้งราคากล่องใบใหญ่ใบนี้ด้วยนะครับ ถือว่าไม่แพงเลยครับสำหรับ power box รุ่นนี้ครับ เพื่อนๆที่ต้องการทราบรายละเอียดหรืออุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ